ชอบอะไรชอบอะไรบอกยายนั่นนะ ยายจะมาแล้วลูกไปเลย เดินมาถึงไปฟ้าย วันเดียวเองอะค่ะ
มันน่าตีลูกสาวผมคนนี้ดูเห็นไหมทำเอาหญิงท่านนี้ต้องมาเจ็บไข้ได้ป่วยเห็นไหมแล้วที่ผมเองกลับไปหาเขาที่บ้านไม่จะตกใจครับไม่รู้หายไปไหนได้ว่าอ๋อไปหาอาน้อยนะครับครับ คือขอวงเล็บความเข้าใจนิดหนึ่งครับอาน้อยนี่เป็นน้องสาวแท้ของผมที่นอนป่วยอยู่ครับ ก็แม่น้อยคนที่เลี้ยงตั้งแต่เขาตัวเล็กเยน้อยลังเกียวเป็นผู้ชายลูกก็ไม่เอา
เป็นนั่นนี่ไม่เอาไหน
แหมลูกสาวผมนี่ก็ช่วยกระตันเลยผมพลั้งตัวหน่อยเดี๋ยวว่าไม่อยู่เอาเองละนะ นี่ผมทำอย่างไรลูกฮะการไปทำหญิงยายเจ็บป่วยให้กระเพาะเป็นลมแล้วไม่ขาดหญิงนะครับ โทษ
บอกลูก ลูกกับยายจะทิ้งยายนะลูกนะ
แล้วแม่น้อยของผมตอนเจ็บออดแอดจริงๆครับไม่รู้จะนานแค่ไหนค่าใช้จ่าย ลำบาก
อย่าไปนะลูกไป
ตัวครับคุณย่า
นะ
ไอ้คุณนุ นี่ทางอึดอัดอะไรอยู่นะนี่ยังไม่หายโกรธคุณหนูเดือน
นี่ผมทำหน้าไม่ถูกครับคุณหมอ ผมไม่ไว้ใจพ่อคู่นี้เลย เห็นอยู่ชัดๆแต่ว่ามาหลอกคุณย่า ผมก็ทำไม่ได้ ได้แต่นั่งดูแต่เขาหลอกคุณย่าต่อหน้าต่อตาอย่างนี้ครับ
ใจเย็น ใจเย็นๆนะคุณนุนะอย่าพึ่งไประแวงเกินเหตุ เท่าที่เกตดูนะเพราะว่าแม้ในศักดิ์ชายนะคุณถ้าไม่ค่อยไว้ใจก็ แต่คุณดูนั่นไม่ได้ท่าทางแบบนั้น หมอว่าเธอเป็นเด็กที่ซื่อใจสะอาดดีนะ
เด็กที่โดนทั้งสร้อยคุณทั้งใส่งั้นนะคุณหมอ
เชื่อคุณ
หมอไม่เชื่อไปถามป้าหนูได้ ป้าบ้านน่ะป้าหนูไปค้นห้องเขาดูถึงได้รู้ว่าเพชรหายไปพร้อมๆกับตัวเขา
ที่ผมไม่เชื่อว่าคุณหนูทำอย่างนั้นได้
เอาหน้ากากเด็กคนนี้ออกมาให้ได้คุณหมอก็ดูครับ
ใจเย็นๆดูให้ดีๆผมว่าผมตางผมอยู่ ทีอาจจะมีการใจผิดอะไรก็ได้
ไปเอาตัวมาถือเล่นอยู่ได้
คุณนี่ทำฉันตกอกใจหมดเลยก็ฉันใส่วิกเนี่ยเป็น10 ปีทำไมไม่รู้จักจำฮะ
โอ้นี่เมียอย่างเงี้ยสักวันหน้าจนได้
ก็บ้าไปสิ อ่ะนี่คนแล้วจะไปไหนฮะจะไปเปิดตู้จะไปไหน
ไปโรงพยาบาลนี่จะไปเสนอหน้ากับคุณหญิงหน่อยรู้คุณหญิงกำลังอารมณ์ดิบคุณเดือนกลับมาแล้ว
เป็นนะ
อยากจะแต่งหน้าแต่งใส่วิกใส่หัวเสร็จนี่โอ้โหมันไม่ทันกันเพราะคุณไปนะจุดยามยา
คุณพูดอะไรนี่เขาชอบฉันมันนะ
โอ้ผิดหรือเปล่ารักฮะนี่คุณคอยบอกให้เตรียมดำเนินดีกว่านะ
เดินออกมาไม่ได้เหรอ
สงสัยใจเลย
น้อยอยู่กินได้หัวกันเนี่ยนะวันนี้เองเชียเพราะเขาว่า
สาวคุณหญิงอะชื่ออะไรวะ
ปากไม่สนิท นี่ถ้าคุณหญิงดีใจที่นางลีไปบ้านโน้นลีใจหยัดโอ้เอาใจทับใจ นี่ เช็คไว้1 บาทว่าวันนี้วันนี้ อุ้ย
เย็นเห็นบอกห้ามหัว
ตอนบอกก็บาทลอยตัว บอกลูกเฮ้ยถ้าว่าเอาไปใครหญิงบอกว่าให้เอาไปรักษา น้องสาวชื่อน้อยว่าโอ้ยวันสายปูสารเพ ไม่ต้องเพราะชนะแกพูดไปไม่ได้สักน้อง มาเลยคงไม่
โอ้ยบอกไม่ออกหานอนไม่ชอบตัว
ใจตัวหญิง เล่นแน่นี่แล้วหัว เราไปมา
รักษาที่ยินกันหมดอยู่เชียว
เฮ้ยนะมวยวันดาวปีกัน ให้ไปก่อน
จะบอกว่าหมดตัวไม่
นี่ แม่เรื่องนี้นึกถึงไอ้หนูอยากให้แกไปเห็นหน้ามันนี่ถึงหน้าไอ้นี่มันหลังปลายแถวรีบของหญิงโอ้เห็นหน้าตอนที่นั่นเป็นไปฉันนี่นั่นนี่หัวขมวดหน้าลิงแถววัง อันนี้เลยเพราะในหวังมันจะวัวมัน ไม่บอกให้ผู้หญิงก็ไม่ใช่เส้นไอ้ ได้บอกให้ไงเนี่ยไม่หรอกสับสับตกเป็นปีมากที่สุดเพราะคือฉันกัน
ค่า แต่งเงินไปให้ลินรักษาตัวถ้าเกิดมันตายไปเนี่ยอีลินเนี่ยมันต้องเราตาส่งแม่มันแน่ๆเลยเดือดร้อนนะ
เห็นไม่สงเคราะห์เลย โถเดือดร้อน ก็ได้ ไปรักษามันก็ตั้งเท่าไหร่นี่รวยได้เงินทอง รักษาเฉยเดี๋ยวงานสิ้นเดือนจะได้มึงไปคุยธุรกิจ
แล้วก็ถ่ายทอดเลยนะสร้อย
แม่เฮียญาติปักขอเลย
แหม
ได้เอาไปใช้หายอยาก หายสักกี่สิบ
ยินดีต้อนรับคุณนั่งปู่ป้ากำลังวันดี
แล้วจ้ะ
ก็เป็นการดิคุณท่านหายไป
และเพื่อการบ้านดาวดีด้วยค่ะ
ใจทุกๆคน ไม่แทนเอาเดี๋ยวไปจ้าไม่ต้องหรอกมันอีกวันช่างหาดีละ
ค่ะพระของบทยืนนานเลย
ใจมากจ้ะ คอนเดี๋ยวตั้งขึ้นมาหน่อยนะจ๊ะ มากลูก เดือน คุณทอยมีอะไรเลย ร้อยทศพร
ครับ หญิงกันเดือได้รับความสะดวกได้ใจครับนี่ครับไป
เนี่ย ทีเงินฝากให้ลูกแล้วก็เพียงมาจากสิทธิ์ของหนูนะขายตามไปให้รู้นะว่าลูกแค่มาขอเงินยาย ทีของหนูแล้วจ้ะ
ลูก มันมากไปคุณยาย มันมากมากเลยนะคะ
อะไรมากอะไรเราจะยินดีละ เนี่ยแล้วก็ให้จากบัญชีเราอยากใช้นะจ๊ะก็เก็บไว้ใช้อะไรเลย
รู้เดือนอยากได้ครับผม
ไม่ใช้ไปมันมากไป
คุณย่า
ลูก
ผมให้คุณก็ถึงได้เยอะ ปลอดภัยครับคุณ
จริงเลยสิ เดือนถ้าลูกอยากจะเบิกที่แล้วก็คนเดียวช่วยพี่คอยเป็นเพื่อนนะจะได้ไม่อันตรายลูก โทษค่ะคุณตรีขอพบคุณดินค่ะ
แต่ที่มากวนเดือนนะรู้หลายจังเลย ทนคิดตั้งไม่ได้เลย
ไปหรอกเป็นเจอหลายวันก็เริ่มคิดถึงเลย ไปลงคุยกับ
ไปไหนมาครับเนี่ยมีมาปรึกษาครับดูอย่างนี้ครับเรื่องครับจากภาษาโอ้โหมันจะเป็นแค่ปัจจัยครับ
แต่ไม่เถอะ
จะ เรื่องพอเป็นมาบอก
สัญญาณ ลงใด หัวเป็นความไปโทษ
แล้วเราได้ขึ้นไปไหนนะจะคิดถึงไหนระวัง
ผมได้ถ้าอย่างนั้นคุณเดินไทยตามนี้ครับ
เฮ้ยนั่นคุณเราพูดได้ป่ะ เฮ้ย อันเนี้ยดีเสียดีกูด้วยโอ้ยหัวมันทาง